ครับคลิปนี้ตัดมาจากไลฟ์ ใน PAPABENZ Live นะครับผม เป็นการทดลองเกี่ยวกับคอนะครับ ก็คือถ้าหน้า fingerboard แคบลงมันจะทำให้ดันสายได้เร็วไวขึ้น จากโน้ตหนึ่งไปโน้ต เบนขึ้นดันขึ้นเสียงหนึ่งหรือครึ่งเสียงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะเร็วขึ้น แล้วเขย่าเวลาเขย่ามันจะเหวี่ยงขึ้นนะครับ ซึ่งคลิปนี้ทำมาเพื่อ ให้เห็นว่าการ modify กีตาร์มันไม่ได้เกี่ยวกับเสียงอย่างเดียวนะครับ ซึ่งมีความเชื่อของ บ้านเรานะครับ นักเล่นบ้านเราเขาจะคิดว่ามันอยู่ที่คนเล่นนะฮะซึ่งถามมาก็ใช่ครับ อยู่ที่คนเล่นด้วยนะแต่กีตาร์ก็ส่วนหนึ่งและส่วนใหญ่ด้วยเป็นที่กีตาร์นะ หมายถึงว่าถ้าเราต้องการเบนสายได้อย่างดุ ดุดันคำว่าดุดันหมายถึงได้เบนแล้วถึงโน้ตฟึ๊บฟึ๊บฟึ๊บไปไวหรือเขย่าแรงๆได้เนี่ย ลักษณะไซส์ของความกว้างของบอร์ดเนี่ยมีผล ทำให้ทำได้แบบนั้นอย่างได้คือสามารถที่ถ่ายทอดออกมาได้เนี่ย ฉะนั้นการที่บอกว่าเอ้ยผมไม่ ฟังเสียงฟังไม่ออกว่าเสียงต่าง ฟังไม่ออกหรอกอะไรเงี้ยคือมันไม่ได้เกี่ยวฟังออกไม่ออกฮะมันเกี่ยวว่าคุณเล่นได้แบบนั้นได้ มันจะส่งเสริมให้คุณเล่นแบบนั้นได้ ง่ายขึ้นและจัดจ้านขึ้นนะครับ ฉะนั้นมันไม่ได้เกี่ยวกับเสียงมันเกี่ยวกับผู้เล่นโดยตรง มันไม่ได้เกี่ยวกับผู้ฟังเลยด้วยซ้ำนะฮะ โอเคเดี๋ยวลองมาดูกันว่ามันเป็นยังไง
เหลาแบบเยอะๆจนมันแบบบ้าน้อยมากๆมันจะเป็นยังไง
อืม
เพราะว่าหลักการง่ายๆคือผมอยากจะรู้ว่าเราอยากจะรู้ว่าคือ fingerboard เนี่ย
อืม
มัน ถ้าเกิดว่าเราดันสายสมมติว่าตอนนี้เราดันสายอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
เราต้องดันเท่านี้ จากตรงเนี่ยเราก็ดันขึ้นไป เดี๋ยวเราจะเอาชอล์กเอาอะไรขีดไว้สมมติว่าผมดันเท่านี้ถึงจะได้หนึ่งเสียง นี่ใช่ไหมแต่พอถ้าเกิดว่ามันแคบลงอ่ะ
แคบลง
มันจะดันไม่ต้องถึงเท่าเดิม
อืม
แล้วทีนี้เราจะดูว่ามันจะเขาเรียกว่าอะไรมันจะมีต่างกันยังไงแล้วเดี๋ยวชอล์กเอาเมจิขีดไว้ แล้วก็เรื่องของการเขย่าสายอย่างเช่นเวลาเขย่า เนี่ยเราเขย่าแค่นี้ แต่ว่าพอเวลามันแคบลงปุ๊บเราไม่ต้องเขย่าเท่านี้แล้วสังเกตเวลาเราเบนหนึ่งเสียงอ่ะ ทำอะไร
อย่างนี้เลย
อ๋อ
ลากไว้ก่อน
โอเคคือพอเวลาเราเบนหนึ่งเสียงอ่ะเวลาเราเบนอ่ะเราเบนสายจริงใช่ไหมเวลาเล่นกีตาร์เบนปุ๊บ สมมติว่าเราต้องการดันสายจาก สายนี้แล้วกันอ่ะสายนี้ช่องที่5นะให้มันได้เสียงนี้ใช่ไหมเราก็ต้องเบนใช่ไหม ใช่ไหมเพื่อที่จะได้โน้ตนี้ เดี๋ยวก่อนนะผมขอตั้งเสียงให้ตรงก่อนผมเน้น G เลย ต้องตั้งให้ตรงก่อนโอเคมา สมมติว่าเราต้องการ bend ตรงนี้ใช่ไหม
หาเขตอยู่ตรงไหนประมาณ
ตรงนั้น
เราต้องเท่านี้ถึงจะได้โน้ตนี้แต่ว่าพอเวลา fingerboard มันแคบลงเนี่ย เราจะไม่ต้องดันขนาดนี้เราอาจจะดันแค่นี้
อืม
อาจจะแค่นี้มันก็จะถึงแล้ว เราจะดันจากสายนี้มาถึงสายนี้นะ จริงๆมาเนี่ยนะ
ลงมาหน่อยหนึ่ง
นิดเดียวอ่ะ
นิดเดียว
สงสัยต้องเหลาเยอะๆว่ะเพราะนี่ก็ยัง นี่อยู่เหลาเยอะๆเลยก็ได้
ต้องเราช่วงนี้
เหลาเยอะๆเลยเหลาเยอะๆนะ ให้เห็นชัดว่ามันแบบว่ามันแบบว่า
เกี่ยวไหม
ใช่ ดูนะมันก็ไม่ใกล้นะดูนะอันนี้ตอนนี้ผมจับแล้ว
ก็ต่ำ ต่ำต่ำต่ำ
มันต้องจับอย่างนี้มันถึงจะมีแรงกว่าดึงอย่างนี้มันไม่มีแรงขนาดนะ
ต่ำกว่าเดิม เพราะว่า ตอนแรกอ่ะมันอยู่อย่างนี้ตอนแรกอ่ะมันอยู่อย่างนี้ผมจำได้เพราะว่าผมนั่งมองมุมนี้ ต่ำ
เริ่มแคบลงมาแล้วเห็นไหมมันจะมีผลว่าดันไม่เยอะมันก็จะถึง
อืมอืม
เดี๋ยวผมจะลองเขย่าสายด้วย คุณจะใช้บอกมันจะได้จริงเหรอ
เศษไม้พุ่งเข้าตาเมื่อกี้
มันจะได้จริงเหรอเนี่ยมาลองเนี่ยเพราะว่าจริงๆพอเวลาเราทำแล้วคือสังเกตอย่างพวก อย่างที่เคยจับอย่างของอาจารย์หมึกที่ไปวันนั้นน่ะ66เลยนะ
ที่ร้านใช่ไหม
64
64โหมันเล็กมากจิ๋วเดียวเองอ่ะมันคอนแคบมากอ่ะ
หิว อืม โจโจ้ไงโจโจ้
พวกโจโจ้พวกเนี้ย พวก original พวก6ต้นๆนะมันจะเล็กหมดเลยมันจะเล็ก
หน้าแคบหลัง
หน้ามันจะแคบใช่หน้ามันจะแคบ อ่ะ โอ้โหถึงเลย
อ่า อ่า เอาเว้นดันนี่โน้ตนี่นะแต่ตอนแรกอ่ะ นี่
ตอนแรกมันต้องเท่านี้
อยู่อ่ะอยู่เนี่ยอยู่เดี๋ยว
เอางี้เดี๋ยวผมดันให้เท่าโน้ตแรกดูดิเป็นทำตอนแรกคืออันนี้
ประมาณนั้นใช่
เห็นนะมันเพี้ยนเลยนะเพี้ยน
เพี้ยนเพี้ยน
เพี้ยนเพราะว่าไอตัวปากกาหัวเป็นอย่างนี้
ผม
ขอบมันจะชนสายและตรงกลางมันจะนั่นกว่า
ใช่ ใช่เนี่ย อุ้ยเยอะเหมือนกันนะดันแค่นี้
เยอะเยอะ ถึงไวกว่า
แล้วมันไม่ใช่แค่ถึงไว้เดี๋ยวมันเหมือนกับระยะในการที่แบบสเปซที่การที่แบบเนี่ยมันจะเร็วขึ้นด้วยมันจะถูกย่นน่ะ
เยอะขึ้น
ย่นขึ้นฉะนั้นเวลามันดำจะ มันจะดันเร็วๆดันดุๆได้กว่า
ระยะทางมันสั้นกว่า
แล้วเวลาเขย่าเหมือนที่เจถามอ่ะที่ซีวิเลมันเล่นอย่างงี้ใช่ไหม เนี่ยที่มันเล่นอย่างเงี้ยนะ เวลาเราเขย่าเงี้ยแล้วมันเวลามันปุ๊บเนี่ยมันจะแกว่งได้เร็วกว่า เห็นนะจริงๆด้วยผมไม่ได้คิดเอง